สวัสดีครับ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ก็คือ สิ่งที่ควรทราบเกี่ยวกับการอาบน้ำร้อน สลับกับการอาบน้ำเย็น ท่านผู้ชมครับ ในการอาบน้ำชำระร่างกายนั้น มีรูปแบบหนึ่ง ที่สามารถก่อให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกาย คือการอาบน้ำร้อนสลับกับการอาบน้ำเย็น ในการอาบน้ำในลักษณะดังกล่าว มีรูปแบบง่ายๆ2รูปแบบ รูปแบบแรก ให้เริ่มต้นการอาบน้ำด้วยการใช้น้ำอุ่น โดยอุณหภูมินั้นให้สูงที่สุดเท่าที่ท่านสามารถทานได้ ให้อาบประมาณ 2-3 นาที จากนั้นให้สับเปลี่ยนเป็นอาบน้ำเย็นโดยอาบประมาณ 15 วินาที ต่อจากนั้นให้สวิตช์ความเย็นให้เป็นความร้อน แล้วก็ตามด้วยความเย็น โดยอาบประมาณ 2-3 รอบ วิธีที่2แทนที่จะสลับกลับไปกลับมา ให้อาบเพียง1รอบพอ โดยเริ่มต้นจากการอาบน้ำร้อน และในช่วงสุดท้ายของการอาบน้ำให้เปลี่ยนเป็นอาบน้ำเย็นทันที โดยอาบประมาณ 30 วินาที ท่านผู้ชมครับ ในการอาบน้ำร้อนสลับเย็นดังกล่าว มันจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการไหลเวียนของเลือดภายในร่างกาย โดยในขณะที่เราอาบน้ำร้อนนะครับ มันจะทำให้เส้นเลือดแดงภายในร่างกายขยายตัว ทำให้หัวใจปั๊มเลือดจากส่วนกลางของร่างกายไปยังส่วนผิวหนังมากขึ้น ในทางตรงกันข้าม ในขณะที่เราอาบน้ำเย็นนั้น มันจะทำให้เส้นเลือดแดงหดตัว ทำให้เลือดไหลเวียนกลับสู่ศูนย์กลางของร่างกายมากขึ้น จากการอาบน้ำในลักษณะดังกล่าว มันจะก่อให้เกิดผลดีต่อร่างกายหลายอย่าง เป็นต้นว่า มันทำให้เราหายจากความง่วง ทำให้เกิดการตื่นตัว มีความกระปรี้กระเปร่า มันอาจช่วยลดภาวะซึมเศร้าลงได้ และประการสุดท้าย มันสามารถส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของเราให้ทำงานดีขึ้น การอาบน้ำสลับร้อนและเย็นดังกล่าว มันช่วยลดการเกิดโรคที่พบได้บ่อย เช่นโรคหวัดและไข้หวัดใหญ่ มันสามารถลดความรุนแรงของโรคลงได้ จากวิธีการทั้งสองนะครับ เราสามารถนำมาทดลองกับตัวของเรา ว่ามันเป็นจริงตามที่เขากล่าวหรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ